ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ 2564 นะครับผม สำหรับคลิปนี้เราจะส่งมอบรถ AT 610 นะครับ คันหน้าคาโล่เกียร์กลาง กองใหญ่นะครับผมปั๊มลาย ให้กับลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะฮะคันนี้ครับ คันนี้เราเช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน นะฮะพร้อมรับประกัน 1 เดือนนะครับ ผลงานจากร้านเรานะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะมองระยะไกลหรือระยะใกล้นะฮะ ก็สวยนะครับ นะฮะงานละเอียดเรียบร้อยครับผม นะฮะ รถทุกคันจากทางร้านเราถ้าเช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ นี่ฮะแปะสติกเกอร์แบบนี้ครับ เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพนะฮะ นะครับ ก็ดีคุณภาพว่าเช็คเสร็จเรียบร้อย ถึงกล้าแปะชื่ออู่เรานะฮะแบบนี้ครับผม ในวัดกำแพงแสนนะครับ ตัวนี้เช็คใหม่ทั้งคันนะครับผมเครื่องเกียร์ท้าย ไฮดรอลิก ปั๊มขาววอลแพ็กนะฮะวอลแพ็กใหม่เลยครับผมนี่ฮะของใหม่ ใหม่มือหนึ่งแท้นะครับผมไม่ได้เก่านอกนะฮะ สำหรับคันนี้นี่ยางหลังไม่เปลี่ยนนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ คันนี้เป็นใบหน้า8 ฟุตนะครับผม ใบหน้าใหม่นะครับ ใส่ของใหม่เลยรูปสายไฟที่เดินใหม่หมดนะครับ ก็ใช้กันยาวๆแล้วครับคันนี้ฮะเรามั่นใจมากนะฮะรถจากทางร้านเราที่เช็คไปนะครับ นี่นะฮะสายไฟเดินใหม่ นำเครื่องถ่ายใหม่ให้แล้วนะครับ ระบบ PTO ทำงานได้นะครับผมรถของเรานี่ถ้าเช็คสภาพนี่ PTO จะทำงานได้ทุกคันนะครับ สวยๆแบบนี้ครับจบเป็นราคา 750,000 บาทนะครับสำหรับตัว AT คันนี้ เป็นรถเก่าไทยนะครับเช็คสภาพใหม่ นะฮะพร้อมรับประกันคุณภาพ1 เดือนนะครับผม นะฮะ อันนี้ส่งจังหวัดอุดรธานีอำเภอทุ่งฝนครับ รู้สึกว่าทางอุดรธานีนี้จะใช้บริการร้านเราไปหลายคันแล้วนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมที่ให้ความไว้วางใจนะฮะ เรวัตกำแพงแสนนะครับ เอารถของเราไปใช้งานนะครับ สำหรับเฮียคันนี้นี่ซื้อมาคันที่2แล้วนะครับคันแรกซื้อ660คันหน้าคาโร่ไปนะครับ แล้วก็ใช้งานไปได้สัก
แล้วแต่ที่เขาเอาก็
ปี2 ปีนะฮะ พอดีขยายกิจการเพิ่มนะรถไม่พอใช้งานนะครับผม ก็มาซื้อกับเราอีกคันหนึ่งฮะต้องขอขอบคุณนะครับที่นึกถึงเรานะฮะเอาชักป้อมขึ้นเลยถอยหลังขึ้น นะฮะก็เช่นเคยครับขนส่งโดยบริการ ของทีมงานเสียดื้อโคราช เจ้าเดิมเจ้าประจำนะฮะ ครับเครื่องนิ่มๆครับ ปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็เช็คให้ใหม่นะฮะ 750,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้จบไปนะฮะ ส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ตรงวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะฮะ2564ครับผม ถึงพรุ่งนี้นะฮะรถถึงพรุ่งนี้เช้า นี่นะครับผมสวยๆงามๆแบบนี้ครับ เครื่องนิ่มๆฮะ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับผมนะฮะ 750,000 บาทสำหรับตัว AT 6610นะฮะ คันนี้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบรถไถฟอร์ดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับสามารถคุยรายละเอียดสอบถามกับเราได้ครับ สำหรับคันนี้เป็น 6610 คาน่าคาโร่ เกียร์กลางครับ เก่านอกไม่นานนะฮะคันนี้เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับผม นะครับแล้วก็มีคันนี้เราขายตามสภาพเลยนะครับ 630,000 บาทครับสภาพเหมือนเก่านอกนะฮะ เป็นรถออกจากบริษัทใหญ่ทางสุพรรณบุรีนะฮะรถดีนะครับคันนี้ใช้ได้เลยฮะแน่นตึกเลยเก่านอกนะครับ หรือเก่าไทยครับผมเก่าไทย 610 คันนี้ก็เดี๋ยวเราจะบิ้วสภาพใหม่นะครับ ใหม่ทั้งคันนะฮะ ถ้าชอบก็คุยกับเราได้ตัวนี้เป็น TS 90 เข้ามาใหม่ครับผม เดี๋ยวบิ้วใหม่ทั้งคันนะฮะ นะครับ ถ้าชอบสนใจก็ สอบถามเราได้นะครับผม ด้านในเป็น 6640 นะครับ เหลือขั้นตอนการเดินสายไฟฮะเช็คใหม่แล้วครับ สำหรับ 6610 คันนี้นะฮะ มีอีกคลิปหนึ่งให้ชมนะครับผมลองเข้าไปชมคลิป นั้นได้นะครับผม น่าจะลงไว้ เมื่อเที่ยงวันนี้ครับผมนะฮะ ดูรายละเอียดของตัวรถได้เป็นรถสวยที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ครับ เราขายอยู่ 630,000 บาทครับตามสภาพแบบนี้ครับ ก็มีเก็บรถซึมให้นะฮะก็ซินกระบอกเลี้ยวกับสองเพลาไม่ปลดนะครับเดี๋ยวเราเก็บจัดการให้ นะครับผม ครับขึ้นเสร็จเรียบร้อยดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบรถไถฟอร์ดนะฮะ กดติดตามช่องของเราไว้นะครับเรวัตกำแพงแสน 2นะฮะ ของเราจะมีรถไถลงมาเรื่อยๆนะฮะถ้าท่านกดติดตาม ระบบจะแจ้งเตือนนะครับจะแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่นะฮะท่านจะได้รับชมก่อน เผื่อท่านถูกใจคันไหนจะได้โทรมาหาเราก่อนนะครับผม สวัสดีครับ